สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกๆท่านเนาะค่ะเนาะแล้วก็ เอฟ ซี ทุกๆท่านค่ะเมื่อนี้แม่หมูก็ได้เดินทางมาอยู่ที่วัดแห่งหนึ่งเนาะค่ะเนาะแม่หมูได้มาเป็นครั้งแรกเนาะค่ะท่านผู้ชมเพื่อจะมาตามหาแนวทางเนาะค่ะเนาะ ตามหาแนวทางในวันที่สิบหกธันวาคมหกสี่เนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะเพิ่งเข้ามาเป็นครั้งแรกเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ท่านผู้ชมท่านใดที่เข้ามาแล้วแม่หมูก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้แม่หมูได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆในคลิปต่อๆไปนำเด้อค่ะ ค่ะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำเด้อค่ะเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆคลิปเด็ดๆข่าวสารดีๆจากแม่หมูเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ท่านผู้ชมท่านใดที่เข้ามาแล้วก็มารับชมรับฟังไปพร้อมๆกันเลยเนาะค่ะเนาะ ว่างวดวันที่สิบหกธันวาคมหกสี่นี้ปู่เพิ่นสิให้แนวทางตัวใดเนาะค่ะเนาะให้ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งเอาเด้อค่ะเด้อค่ะทางช่องแม่หมูก็ได้นำเสนอตัวเลขเป็นเพียงแนวทางแค่นั้นเนาะค่ะแล้วก็ปู่เพิ่นก็แบ่งปันตัวเลขให้เป็นเพียงแนวทางแค่นั้นเนาะค่ะท่านผู้ชมให้ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งก่อนเด้อค่ะก่อนที่จะเสี่ยงซื้อเนาะค่ะเนาะ ค่ะ สำหรับ มื้อนี้เนาะค่ะเฮาก็มารับชมรับฟังไปพร้อมๆกันเลยเนาะค่ะเนาะค่ะปู่เพิ่นก็อยู่วัดพอดีเนาะค่ะเนาะค่ะ มารับชมรับฟังไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
นี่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 ปูนี่
ให้ปู่เขียนให้บอก
ครับปูเขียนให้นะครับ มันจังขัง
อ่า อ่า
งวดที่อัน
ปู่ขอให้สุขลาภ
งวด
ปังละสุนี่ฮะ
งวดที่แล้วงวดที่แล้วปูก็ให้วิ่งบนหาเนาะล่างวิ่งแปด
เอออันนี้
เลขวิ่งเข่ามัดเลยเนาะปู
อันนี้สิให้ร่วมกันเลยบัดนี้
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
พอร่วมมันมันอยู่ร่วมอยู่แล้วนะ เด่น เก้า สาม แปด สามตัวบนหล่นเนาะเราเจ้าเขียนตื่มมาด้วย
ครับ
เก้า สาม แปด เก้า แปด สาม แปด แปดสาม กันตัวหนึ่ง
ขนาดตัวเน้นบ่ปูวงกลม
เนี่ยละตัวนี้ละเนี่ย
อืม
อันนี้ มันซึมอยู่
อันนั้นในปูอัน
เก้าสามแปด เก้าแปดสาม
ครับ
มันสิร่วมกันอยู่
อันวิ่งเนี่ยปูเลขวิ่งเนี่ย
เออเออเลขวิ่งเนาะ วิ่ง บนล่างเลยเด้อ
โอ้วิ่งบนล่างบ่ครับ
อ๋อเพราะว่ามันอยู่กลุ่มนี้เลยนะ
ครับ
อยู่กลุ่มนี้ อยู่กลุ่มเลขวิ่งนี่มันสิมาเบิดทั้งสอง จุดนี้ฮะ สาม กับแปด แปดเลย
โอ้วิ่งแปด
อืม
โอ้วิ่งแปด
วิ่งแปดเลย
มาล้านเปอร์เซ็นต์เลย
ค่ะ
โอ้มาล้านเปอร์เซ็นต์เลยปู
อ่า
ป้า
เลขล่องมึงรอดนี่
อัน เลขวิ่งนี่สามารถมานำกันได้เลยแม่นบ่ค่ะ
มาได้กันเลยมาได้กัน
โอ้ค่ะ
คำว่าตัวนี้หัน คำมันมันเลขมันสิสลับกัน คือคือแปดสามปุ๊บมันสิเป็นสามเก้าไปอย่างสันคือว่า แปดเก้าไปอย่างสันโลดตัวล่างหัน
อืมครับ
เลขมันสิพันกันคือเมื่อกี้นี่ก็เห็นบ่เมื่อกี้นี่มันพันกันฮะ
ครับอ๋อครับแม่นอยู่ครับ ครับ
ค่ะ
คำเอาสองใส่
อืม
<laughs> มันก็เอาหา
ครับ โอ้ยปูให้แปดสาม
เออ เออ เอาให้เขียนไหมมันคอยมันเขียนมันนั่นน่ะเอา
ครับ ครับครับปูมันมันมันตัวน้อยครับปู
ตัวน้อยแล้วมันซึมเขียนหนังสือ
ครับครับตัวน้อย
ค่ะ
บ่เก่งอะนะ
เขียนไหมเขียนไหม
ค่ะ
ให้เขียนเอาเขียนไม่โลดเขียนเอาหันแล้วก็ทาย
เขียน ครับครับ
ค่ะ นี่แหละเนาะค่ะ ซุ้มประตูวัดเนาะค่ะของปู่เพิ่นอยากสร้างซุ้มประตูโค้งเข้าวัดเนาะค่ะท่านผู้ชม ถ้าผู้ใดมี ใจศรัทธาเนาะค่ะ อยากบริจาคร่วมกันกับปู่เนาะค่ะเนาะค่ะ ก็ได้ปู่กับเพิ่นก็ลงหมายเลขให้บัญชีให้อยู่ค่ะ เดี๋ยวแม่หมูสิสรุปให้ให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะค่ะ นี่แหละค่ะ ถ้าผู้ใดสนใจอยากร่วมทำบุญกับปู่เนาะค่ะเนาะ ค่ะ เพิ่นเคียบ สรุปเนาะค่ะ แนวทางของปู่กูแก้วเนาะค่ะ ในวันที่ สิบหก ธันวาคม หกสี่ เนาะค่ะ ปู่กระเด็นให้ เก้าสามแปด เนาะค่ะเนาะ ปู่เพิ่นก็ จับคู่ให้ได้ก็มี สามแปด เก้าสาม แล้วก็เก้าแปด เนาะค่ะ กัน แปดแปด เนาะค่ะ กลับตัวนำเด้อค่ะ กลับตัวด้วยค่ะ แล้วก็วิ่งเลขวิ่งเนาะค่ะเนาะ ก็จะเป็น สาม กับ แปด เนาะค่ะ เพิ่นว่าให้เด่น แปด เนาะค่ะเนาะ ผู้ใดอยากร่วมทำบุญสร้างประตูโค้งวัดน้ำปูเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ปูเพิ่นก็มีหมายเลขบัญชีให้เนาะค่ะ ศูนย์สอง ศูนย์ห้าห้า หนึ่งหนึ่งสามเจ็ด สี่สามสาม เนาะค่ะ ธนาคารธกสเด้อค่ะเด้อ ค่ะ สำหรับท่านใดที่สนใจอยากร่วมทำบุญกับปูเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ก็มีหมายเลขบัญชีให้พร้อมค่ะ ห้าบาทสิบบาทเนาะค่ะเนาะ ร่วมใจกันเนาะค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้แม่หมูก็คงสิมีส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ ค่ะ สำหรับตัวเลขก็มีเข้ามีหลุดเด้อค่ะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ค่ะบ่ว่ากันเนาะค่ะเนาะ ค่ะ สุดท้ายนี้แม่หมูก็ให้ท่านผู้ชม ท่านใดที่รับชมคลิปแม่หมูแล้วแม่หมูก็ขอให้ท่านผู้ชม สุขภาพแข็งแรงเนาะค่ะเนาะ อย่าเจ็บอย่าจนเด้อค่ะ ถูกหวยรวยไปด้วยกันในวันที่หนึ่งในวันที่สิบหกธันวาคมหกสี่เนาะค่ะเนาะพบพ้อกันในคลิปหน้าเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้แม่หมูก็ขอตัวก่อนเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ